สวัสดีครับ สวัสดีครับ อยู่กับผมเอ็มมอเตอร์มหาสารคามนะครับ ก็ วันนี้พามาชม ดง S เจ็ดร้อย ครับ เทรลเลอร์ S เจ็ดร้อย นะครับ จาก อู่ช่างปุ้มเข้ไล่ นะครับ มีแต่คันงามๆครับ อันนี้เป็นรถพี่ปุ้มนะครับ เจ้าของ เจ้าของอู่ สวยสดงดงามครับ
อืม
อันนี้ติด
เขาก็กัน
ฮะ
ก็สอบเลย
ขอบดุมอ่ะ ก็สวย อันนี้เป็นเลดเงานะครับ เป็นเลดเงา เลดเงา สวยสวยสวย เออ สีสมนะรอนะ นี่ครับรถผมนะครับ คันนี้ ทำเป็นหาง อ่า เลดด้านนะครับ เลดด้าน นี่ ทำเป็นเลดด้าน ส่วนมากคนที่เป็นเห็ดตะเลดเงาว่ะ สี กากเพชรครับ สีเทาออกน้ำตาลน้ำตาลกากเพชร นะครับ เป็นสไตล์ยุ่นครับ บู๊ดูดิ สายยุ่นสายยุ่น สียุ่น เบ้าบันไดกับซุ้ม บางคนถอดไป ว่าจะถอดไป ตีเหรียญครับ ไม่ได้นะครับ มัน นานก็เลยไม่รอนะครับ ล้อยังไม่ได้ขัด เป็นล้อ กระทะ มีเดียมนะครับ ยังไม่ได้ขัด เดี๋ยวเอาไปขัดที่บ้าน นี่ ว่าจะถอดไป ไปทำ ไม่ได้ทำนะครับ โอ้กอไผ่ ยังไม่ได้ขัด กระทะมีเนียมครับ หางก็มีเนียม โอ้ช่างปุ้ม เข้ไล่นะครับ โอ้ ป่าไผ่ <laughs> ยังไม่ได้ล้างนะครับ เครื่องพวก
มี เบ็ดอยู่ทั้งลูกข้างในอ่ะ ไม่มีไฟแค่นั้น
<laughs> รถเพิ่งต่อหางเสร็จนะครับ เพิ่งต่อ กระบะเสร็จนะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจก็ติดต่อสอบถามกัน เข้ามาได้นะครับที่ เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ แปดสามครับสี่ห้าสี่สี่ห้าหกห้าครับ ศูนย์แปดสาม สี่ห้าสี่สี่ห้าหกห้านะครับ ไฟท้ายทรงยุ่นเลยนะครับเป็น นินจานะเขาเรียก ทรงนินจานะครับ โอเคครับ ก็ คลิปนี้นะครับพามาชม ดงเทรลเลอร์นะครับ เอส เจ็ดร้อย เทรลเลอร์ เอส เจ็ดร้อย นะครับ ได้จะ เยอะที่สุดแล้วนะครับหนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ด แล้วก็อยู่นู่นอีกนะครับ รอคิวต่อ กระบะนะครับ ส่วนมากจะเป็นอ่าสิบล้อนะครับ ส่วนมากจะเป็นสิบล้อ ที่มาซื้อกับช่างปุ้มนะครับ แล้วก็ ก็มีรถ อ่าของอู่ อู่ต่างๆที่ เอามาต่อกระบะ ด้วยนะครับ มีแต่คัน สวยๆเลยครับ อันนี้เลื่อนช่วงมาแล้ว สิบล้อ ล้อเลื่อนช่วงแล้ว พวกนี้น่าจะเป็นชัสซี อ่าชัสซีไทย นี่ นี่เป็นสิ นั่น ถ้าเป็นของเก่านอกมันเลยมัน อันนี้ก็นอกอันนี้สิบสองล้อมีคันหนึ่ง ครับ สองเพลา ตัวนี้ก็เป็น น่าจะเป็นแชสซี ไทยนะครับ มาใส่ เดินช่วงเรียบร้อย ก็เยอะแยะเลยครับเพราะว่า เป็นอู่ต่อหางเทรลเลอร์ที่ได้ มาตรฐานนะครับอู่หนึ่งของ ประเทศไทยเลยก็ว่าได้นะครับ หมายความว่า ก็มีหลายแห่งนะครับมีหลายแห่งที่ต่อ แต่ดูๆแล้วน่าจะ น่าจะเป็นที่นี่นะครับที่ ลูกค้ามาต่อ ต่อหาง เยอะนะครับ แล้วตอนนี้มีอยู่หนึ่งสองสามสี่ห้าหก แปดเก้าสิบ พวกนั้น จอดอยู่ฝั่งนั้นคือต่อเสร็จแล้วนะครับ แล้วอยู่ที่อู่อีก ตอนนี้มีอยู่สามคันนะครับที่กำลังขึ้น ขึ้นหาง นะ ก็สุดยอดมากๆเลยนะครับช่าง ปุ้มเข้ไล่นะครับอยู่ที่อำเภอ เสนาจังหวัด อยุธยานะครับ นี่รถเพื่อนครับ รอเลย โอเคครับก็ สำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวจะเอาเพื่อนเอารถไปล่าง เอาไปประกอบบันไดขึ้นนะครับ แล้วก็ เสร็จก็ เรากลับบ้านเลยนะครับ เป็น มันเป็นแปดล้อมานะครับเป็นมันก็เลยเป็นหัวยื่นนะครับ อันนี้คือเป็นรถนอกแท้นะครับรถ เก่านอกแท้ แล้ว เรามาเปลี่ยนเป็น แพหลังเนี่ย ใส่เป็นสองเพลานะครับ ข้างหน้าคานหน้า สองคานเนี่ยจะเป็นคานนอกแท้เลยนะครับ ตอนนี้กำลังเข้ามาใหม่อีกสามคันนะครับรถ ฮีโน่ S เจ็ดร้อย สิบล้อเพลาเดียว หนึ่งคันแล้วก็สิบสองล้อ แท่นเตี้ยสองเพลาหนึ่งคัน นะครับถุงลมหลัง รถเก่านอกที่เข้ามาจะเป็นถุงลมหลัง ส่วนมากนะครับจะเป็นถุงลมหลัง แล้วก็เป็น หัวลากนะครับหัวลากเป็น สองเพลาสิบล้อสองเพลา แล้วก็ล้อสิบน็อตด้วยเป็นเป็นรถ รุ่นใหม่ก่อนที่จะเปลี่ยนโฉมเป็น เป็นหน้าตัวใหม่นะครับก็ฝากไว้ด้วยละกันครับราคา เป็นกันเองนะครับติดต่อสอบถาม ผมได้เลยนะครับ เอ็ม มอเตอร์มหาสารคามยินดี ให้บริการกับทุกท่านเลยนะครับผม ราคาคุยกันได้ครับนะครับ มีเงินหน่อยเงินหลายอย่างใดบอกกันได้ครับ นะครับก็ โอเคครับก็คลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับสวัสดีครับ